วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เจ้า ด้าเป็นคนหนึ่งที่ชอบเดินตลาดนัดมากกว่าห้างสรรพสินค้า ไม่รู้ว่าแปลกหรืออะไรยังไง แต่เวลาไปที่ไหนนะด้าจะเลือกไปเดินตลาดนัด เพราะอยากไปดูว่าคนพื้นถิ่นน่ะเขากินอะไรกันบ้าง วันนี้ที่พร้าวก็มีของแปลกตามากๆ อันนี้คืออะไร มีใครรู้ไหม
คืออะไรอะคะ
น่าจะคือผำหรืออะไรสักอย่าง ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกินยังไง <laughs> แต่ว่ามันน่าจะอร่อยดีนะ เราก็เดินไปเดินมา ของที่นี่ถูกมาก สายตาอันแหลมคมของเราก็เหลือบไปเห็น เจ้าสิ่งที่หน้าตาคล้ายๆกับทุเรียนผสมน้อยนา เขาเรียกว่าทุเรียนเมืองนะคะ หรือว่าน้อยนาเมืองอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมาที่พร้าวนะ
ขายยังไงอะคะ ขายยังไง
หรือมาตลาดพื้นถิ่นนะก็คือ
อ๋อ
ชาวบ้านจะน่ารักมาก ชวนคุยอะไรก็จะถามด้วยหน้าตาแล้วก็สีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ผักก็กำละ5 บาท เนี่ยเราก็มีปลา มีอะไร หลายอย่างที่เราไม่รู้จักอ่ะ เราก็ได้เห็นในที่นี่นะคะ ไว้ครั้งหน้าด้าจะพาไปเที่ยวตลาดไหนอีก ก็รอชมในคอนเทนต์นะ บางครั้งเราก็จะไลฟ์สด เผื่อมีใครที่ชอบแบบเดียวกัน อำเภอพร้าวยินดีต้อนรับนะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยว ห่างจากเชียงใหม่ไม่มากค่ะ